ไอ้โทษไอ้โทษออกมาดิเจ๊
กลับไปซะล่ะอ้ายฮักเจ้าบ่ได้ดอก กลับไปซะ
เป็นยังจังหักบ่ได้
มันมีความจำเป็นของอ้ายอยู่ที่ฮักเจ้าบ่ได้ กลับไปซะล่ะไป เออ เดี๋ยวอ้ายเข้าบ้านนะ ไปละ
ไปซ้ายบ่ให้ไป
บอกตรงๆว่าอ้ายนั้นมีผัวแล้วฮักปานดวงแก้วแพงพอปานหน่วยไข่ ให้ลืมอ้ายสา แล้วกาไปหาผู้ใหม่ ขอโทษอ้ายฮักบ่ได้ก็ย้อนว่าอ้ายนั้นมีผัวแล้ว